กูฮะ กินส้มตำไหมฮะ
เอ้ยเก็บไว้ถ่ายปะ
กินครับกินครับ
นี่เขาเรียกว่าตำข้าวโพด
เออน่ากินอย่างเดียว
อืม
ดูฝรั่งว่ะสันดานฝรั่งโอ้ย
เออสันดานฝรั่ง
โอ้ย
มา
ตรงนี้ไหนดีกว่านะ เห็นไม่กลัวเห็นไม่กลัว
มาบ่อย กูถ่ายไว้แล้วด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเส
บ้าวะเลย
มา
คือตอนนี้นะครับเราค้นพบหมาในตำนานนะครับ โอ้โหโซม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 
มานั่งแช่น้ำครับ
อากาศร้อนนะครับต้องเข้าใจ
กินน้ำมาเลยนะครับ โอ้โหสบายครับ
นี่ครับเรา โอ้ยเราเข้าใกล้มันไม่ได้ครับให้มันนี้ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ
ทำใจครับ
สุดยอดคนแห่งยุคครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับ
โอ้ ย
นั่งลง นั่งลง
มือก็
หมาอะไรกูไม่รู้เรื่องอ่ะกินแล้ว
ให้ไปเลย หมาในตำนานนะครับ
ไปถ่ายสิ่งมีชีวิตอีกชีวิต
ครับเราเจอสิ่งมีชีวิตครับแต่ตอนนี้เราต้องลุยทะเลไปครับ ไปครับ
ไปทางนี้ไหมขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นลุยเลย
มึงจะลุยนะถ้าแต่มึงอยากลุยก็ลุย
ลุยเลย
โอ้ยไม่ลุยนะเว้ยโดนเล็กไอ้เนี่ย
ตอนนี้ลุยทะเลมาครับ
เห็นไหมครับ
นี่มันอาโกเนี่ย อาโกสิ
นี่ว่า โอ้
สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งครับ
ย ปลาดาวครับปลาดาว
กินได้และเจ็บเป็น โกเต็กโกเต็ก
หยิบได้ไหม
ใครไม่รู้
ใครก็ได้มาหยิบดิ
ว่ายน้ำได้ครับ โอ้ให้หยิบอ่ะมึงให้หยิบ
ขอเชิญท่านผู้กล้าปราโมทครับ
เอาหมด หยิบโกเต็กหน่อย
มาหยิบแล้วมาหยิบแล้ว
ถามหมดแล้วไม่เอาอ่ะพี่เดียว แล้วจะควรหยิบไปทิ้ง
ขออะไรอ่ะ
นี้มึงชอบไม่ให้เหรอเส
ถ่ายเป็นวิดีโอนะเป็นวิดีโออยู่วะนับไม่ได้อยู่วะ
ขึ้นมาแล้ว นับอยู่เนี่ย
นับอยู่โอ้ย
ดูโฉมหน้าคนถ่าย
กู้คนกู้ครับคนกู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดก่อน
ระวังนะไอ้เบิร์ดจะเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้เฮ้ย ไหน
เลอะจริงนะเลอะแบบ ถ้าทางจะเป็น
อยู่ที่มึง
โอ้ยเบิร์ดจะหยิบแล้ว
เฮ้ย